ท่ามกลางคลื่นหนาวของมหาสมุทรแปซิฟิก มีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ใช้ท้องทะเลเป็นบ้าน และใช้หัวใจเป็นเครื่องมือแห่งชีวิต นี่คือตัวนากทะเล สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่เพียงว่ายน้ำเก่ง แต่ยังเป็นวิศวกรรมแห่งท้องทะเล มันใช้ก้อนหินทุบเปลือกหอย เปิดหอยแม่น หรือหอยนางรม เป็นหนึ่งในไม่กี่สัตว์บนโลกที่รู้จักการใช้เครื่องมือ เวลาพักมันจะโอบลูกไว้แน่นๆ แล้วลอยอยู่กลางน้ำ โดยพันตัวเองกับสาหร่ายทะเล เพื่อไม่ให้คลื่นพัดหายไปในยามหลับ แต่การล่าเพื่อเอาขนของมันทำให้ตัวนากทะเลเกือบสูญพันธุ์ในศตวรรษที่ 19 โชคดีที่วันนี้มันกลับมาอีกครั้ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูธรรมชาติชายฝั่ง เล็กแต่ทรงพลัง เพราะทุกครั้งที่มันกลับมา คือบอกเราว่าทะเลยังมีชีวิตอยู่